ล่าสุดครับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ผนึกกำลังระหว่างภาครัฐ แล้วก็เอกชนนะครับรับมือมาตรการการค้าโลก เพื่อปกป้องสินค้าด้อยคุณภาพ การค้าที่ไม่เป็นธรรม และการสวมถิ่นกำเนิดครับ โดยคุณศุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานการประชุมหารือระหว่างภาครัฐและเอกชน มุ่งเป้านะครับที่จะสร้างพันธมิตรการค้าแห่งชาติ ภายใต้แนวคิด รวมพลัง เสริมแกร่งสู่ความยั่งยืน หรือว่า Synergy for Sustainability ร่วมกันแก้ไขอุปสรรคทางการค้า รองรับความท้าทายในระบบการค้าโลก ผ่านมาตรการปกป้องและตอบโต้การค้าที่ไม่เป็นธรรม สกัดกั้นสินค้านำเข้าที่ผิดกฎหมาย และโครงการเพิ่ม Local Content ไทย สู่ตลาดสหรัฐ หรือว่า RVC Up นะครับ โดยการเร่งจัดการ 3 ปัญหาหลักได้แก่ 1. สินค้าราคาถูก ด้อยคุณภาพและผิดกฎหมาย 2. การนำเข้าสินค้าที่แข่งขันอย่างไม่เป็นธรรม ยังความเสียหายต่อผู้ผลิตในประเทศ และ 3. การสวมสิทธิ์ถิ่นกำเนิดสินค้า หรือว่า transshipment ครับ
ผลที่อยากเห็นก็คืออยากให้ประชาชนของเราเนี่ยได้สินค้าที่ดี มีคุณภาพที่ดี และมีราคาที่ดี ไม่มีความสุ่มเสี่ยง ในขณะที่ผู้ประกอบการเราก็อยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถต่อสู้ได้อย่างเข้มแข็งนะคะ ดังนั้นคนที่จะนำสินค้าเข้ามาเนี่ยก็ต้องอยู่ในมาตรฐานเดียวกันกับมาตรฐานของผู้ประกอบการภายในประเทศ
พร้อมเดินหน้ายกระดับมาตรการการควบคุมสินค้าในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อให้ประชาชนได้รับสินค้าที่ดี มีคุณภาพและปลอดภัย ภายใต้มาตรฐานเดียวกันกับผู้ผลิตไทย การประชุมครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนในการประกาศจุดยืนร่วมกัน เพื่อสร้างระบบการค้าไทยที่โปร่งใส เป็นธรรม และแข่งขันได้อย่างยั่งยืนโดยกระทรวงพาณิชย์พร้อมร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของประเทศไทยในห่วงโซ่อุปทานโลกครับ